มอง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เปิดใหม่แล้วลองสิ พร้อมสถานที่ วันนี้สถานที่ข่อยพ่อมาก นั่งไลฟ์กับพื้นเลย ไลฟ์ยืดยาว เปิดหน้าจอวันนี้พูดเรื่องภูคาว เรื่องสรรพคุณภูคาว กับชานี่แหละ หลายๆอย่างรวมๆกัน นี่เขาสวย เขาชอบสีเขียว หาไม่ต้องหาต้นมะม่วงแล้ว สีเขียวกับสีส้มอยู่อย่างนี้แหละ นี่ สถานที่ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์แบบ พื้นๆ เรื่องพื้นๆเลย ติดพื้นเลย คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง โกโก้กาแฟชา อันนี้ กินเอง ดื่มเอง ใช้เอง ขวดเยอะแยะมากมาย ขนาดนี้ในลังก็ยังมีอีกนะ อืม ใช้เอง มีชานะ ได้แต่ไลฟ์ไม่ได้ขายของเลย สนใจอะไรก็ติดต่อมานะ ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆ เราก็ทำได้ทุกอย่างเนี่ย เพราะว่าเรา เราเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว อะไรที่ไม่ใช่เรา เราก็ไม่ต้องทำหรอก